สวัสดีครับพบกับช่องบุหรี่นอกแอดสิงห์รีวิวนะครับ วันนี้นะครับแอดสิงห์ได้นำบุหรี่ตัว Cavallo นะครับสองเม็ดบีบนะครับมารีวิวนะครับ Cavallo นะครับเป็นบุหรี่ทางมาเลเซียนะครับ ผลิตออกมาแล้วนะครับเป็น สาม ตัวนะครับ จะมีเป็นตัวร้อนนะครับซองสีแดงนะครับ เป็นซองแข็งเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นตัวเย็นนะครับซองสีดำนะครับ แถบสีเขียว แล้วก็ตัวนี้นะครับสองเม็ดบีบนะครับ บุหรี่สายเย็นนะครับเอามาดูการรีวิวนะครับของตัวบุหรี่Cavallo นะครับ บุหรี่Cavallo นะครับ เป็นซองแข็งนะครับ มุมไม่คมนะครับ มุมไม่คม แล้วก็ด้านข้างจะมีเขียนว่า ยี่สิบ นะครับ ก็คือ ยี่สิบ มวนนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับก็จะมีเขียนว่าสวิตบอลนะครับสวิตบอลก็เป็นบุหรี่สองเม็ดบีบนะครับ ข้างๆจะมี จี ที ไอ นะครับ ก็เป็นโลโก้ของตัวคล้ายๆมอนนะครับ เป็นลูกกลมๆเหมือนแอปเปิลนะครับ ข้างหน้าจะเขียนไว้นะครับ เป็นกลิ่นบลูเบอร์รี่กับมิ้นท์นะครับ เม็ดสีชมพูเราเห็นนะครับ เป็นบลูเบอร์รี่นะครับ แล้วก็สีฟ้านะครับ เป็นกลิ่นมิ้นท์นะครับ กลิ่นมิ้นท์นะครับที่เอสเคยรีวิวนะครับ ก็จะเป็นเม็ดสีเขียวนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเม็ดสีน้ำเงินนะครับ ที่เราเห็นเป็นสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในนะครับ ว่าตัวกลิ่นนะครับกับรสชาตินะครับของเม็ดบีบตัวนี้นะครับ ก็เริ่มแกะจากด้านข้างนะครับ ลอกพลาสติกออกด้านข้างนะครับ ตัวซองของCavalloนะครับ ก็ใช้ในการเปิดขึ้นข้างบนได้เลยครับ อันนี้คือข้างในของตัวCavalloนะครับ เป็นฟอยล์สีเงินนะครับ เป็นฟอยล์สีเงินไม่มีตาโลโก้นะครับ อันนี้ก็คือตัวมวลนะครับ ตัวมวลของCavalloนะครับ ที่แอดได้นำมาดูนะครับ เป็นบุหรี่ใหม่นะครับ ก็จะมีความขาวประมาณนี้นะครับ เป็นบุหรี่ใหม่นะครับ นี่คือตัวมวลของตัวCavalloครับ บุหรี่Cavalloนะครับ เป็นมวลเล็ก เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ให้ตัวกรองมายาวนะครับ ให้ตัวกรองมายาว แล้วก็ตัวยาเส้นจะน้อยนะครับ นี่คือเป็นบุหรี่Cavallo สองเม็ดบีบนะครับ มวล เจ็ดจุดหนึ่ง ตรงมวลนะครับก็จะมีเขียนว่าCavalloนะครับ แล้วก็มีเม็ดสีฟ้านะครับ กับเม็ดสีชมพูนะครับ เป็นกลิ่นบลูเบอร์รี่กับมิ้นท์นะครับ ตัวมวลนะครับทำมาได้สวยนะครับ มีรอยยับของตัวบุหรี่ไม่มากนะครับ บุหรี่มีความแน่นนะครับ แต่ตัวยาเส้นนะครับให้มาไม่เยอะนะครับ แล้วก็จะมีตัวกรองที่ยาวกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับ ลองดูของตัวCavalloนะครับ ว่ารสชาติเป็นไงบ้างนะครับ หลังจากที่ได้ลองนะครับ บุหรี่Cavalloนะครับ เป็นบุหรี่ตัวเย็นกลางๆนะครับ มีกลิ่นของตัวบลูเบอร์รี่กับตัวมิ้นท์นะครับ กลิ่นก็กลางๆนะครับ ไม่ถึงกับชัดมากนะครับ ตัวยามีการละลายช้านะครับ แล้วก็ตัวกรองนะครับ ก้นกรองนะครับ ก็จะมีความแน่นนะครับ มีความแน่น ใครสนใจนะครับ บุหรี่Cavalloนะครับ มวลเล็กเป็นบุหรี่สายเย็นนะครับ ก็เข้ามาสอบถามได้นะครับ ทางร้านนะครับ มีจำหน่ายอยู่คัตตอนละสามร้อยยี่สิบ บาทนะครับหนึ่งคัตตอนมีสิบซองนะครับตกซองละสามสิบสองบาทนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ใครสนใจเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ